หก คู่ หนึ่ง นาที ชี้ทางรวยกับเซียนล้มโต๊ะอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน เริ่มที่คู่ วี พี ในศึกอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทรฟี่วีคอมเปิดบ้านเหนือกว่าคราวเล่หนึ่งลูก ใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี คู่นี้ แอดไลน์มาเลยครับที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้น คู่ สอง เป็นวอลซอลเหนือกว่าชรูว์สบิวรี่ปปอันดับ สอง ลีกทูเจอบ๊วยลีกวัน แบบนี้ต้องต่อวอลซอลพร้อมสอนเชิง คู่ สาม เป็นสตีฟเนจเหนือกว่าจิลลิ่งแฮมหนึ่งลูก สถิติกับคุณภาพนักเตะเจ้าถิ่นกินขาดต่อสตีฟเนจเด็ดจริง คู่ สี่ เป็นชาตันเปิดบ้านเหนือกว่าบรอมลีย์ครึ่งลูก ลีกวันเจอลีกทูต่อแค่น้อยนิดนะต่อชาตันหวานมันอร่อย คู่ ห้า เป็นเลตันโอเลียนบุกต่อมินตันคีนดอนเสมอ เจอส่วนใหญ่บ้านใครบ้านมัน ต้องรองมินตันจัดหนักจัดเต็ม ปิดท้ายเป็นโบตันเหนือกว่าฟลีตวูดลูกควบ ลีกต่างดิวิชั่นได้บูรังเย้า ต้องต่อโบตัน นอนฝันดี ฝากกดติดตามช่องเซียนล้มโต๊ะกันไว้ด้วย